ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน กรองอากาศกันครับ ของ Forza 350 ตัวใหม่นะครับก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ K1BU10 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับอุปกรณ์ก็มีไขควงตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามา ถอดฝาครอบออกเลยนะครับ ก็เป็นการดูแลรักษารถง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ารถอืดหรือ กินน้ำมันขึ้นนี่ก็ ลองมาเช็คที่ กรองไส้กรองอากาศเราก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนทุก 6,000 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้รถเราก็ 7,000 เป๊ะๆก็ตอนแรกว่าจะเปลี่ยน หลังจากที่เราไปลุยทริป ที่แม่สอดมาลุยฝุ่นนะครับ ก็ยังไม่ได้ว่างเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไส้กรอง ที่เราใช้มาประมาณ 7,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ฝุ่นเขอะเลยนะครับ นี่ครับเป็นสภาพ กรองอากาศนะครับ เน่าเลย น่าจะตันหมดแล้วนะครับทุกคนดู เดี๋ยวเราจะมาถอดเปลี่ยนใส่ อันใหม่นะครับ ที่เราสั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคา 230 นะครับ รวมค่าจัดส่งแล้ว ถ้าเราไปเบิกศูนย์ก็อยู่ประมาณ 250 นะครับ ซื้อร้านข้างนอกทั่วไป ผมเคยไปถามทีนึงอยู่ประมาณ 280 บาทนะครับ เขาก็จะบวกราคาไป เดี๋ยวเรามาถอดเปลี่ยนกันเลยนะครับ ในนี้ฝุ่นจะเยอะมากนะครับทุกคน อันนี้เป็นกรองด้านนอกนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในว่าจะมีฝุ่นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีน็อต3ตัวนะครับ ตรงนี้นี่แล้วก็นี่ครับ นี่ สภาพกองของเรานะครับ ที่เราใช้มา 7,000 กิโลเมตรนะครับ เปรียบเทียบของใหม่กับ ที่เราใช้มา เหนื่อย น่าจะหายใจไม่ออกนะทุกคน ก็ดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดครับ ใช้ กระดาษทิชชู่เช็ดสักหน่อยดีกว่า นี่เราก็เช็ดออกไปแล้วนะครับทุกคนคราบน้ำมัน เรามา แกะใส่ อันใหม่เลยดีกว่าครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เราเบิก มานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ด้านในรถนะครับ เรามาเปรียบเทียบหน้าตาก่อนนะ นี่ ใช้มา 7,000 กิโลเน่าประมาณนี้เลยนะครับ หายใจไม่ออกแล้วน้อง Forza เรา เดี๋ยวเราเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับทุกคน ก็ใส่น็อตไป ที่เดิมนะครับ 3 ตัว โอเคครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนใส่ ตัวใหม่ไปแล้วนะครับทุกคน เบิกมาใหม่ๆเลย ก็เดี๋ยว ใส่ฝาครอบกันนะครับ อันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ ใครจะเอาไปล้างน้ำก็ได้แต่ ผมขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวปัดฝุ่นออกหน่อย นี่ครับก็เช็ดออกประมาณนึงนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็เปื้อนนะครับ เพราะฝุ่นเข้า ก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ น็อตจะมีทั้งหมด7ตัวนะครับ ก็ไล่ใส่จุดเดิมเลยครับ น็อตขนาดน็อตจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ทุกคนใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ก่อนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ประกอบกรองตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเรื่องกรองอากาศนะครับ ถ้ารู้สึกว่า รถเร่ง อัตราเร่งไม่ค่อยดี กินน้ำมัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้มาสังเกตที่ไส้กรองนะครับไส้กรองอากาศ เพราะตอนนี้ผมใช้ไป 7,000 กิโลเมตร ตั้งแต่ออกรถมานะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็ไปลุยฝุ่นลุยเลยมา ถ้าสมมุติว่า บ้านใครที่แบบทางเข้าบ้านเป็นฝุ่นทางฝุ่นอะไรเงี้ยก็ ควรจะดูแลเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะสกปรกมากนะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ เปลี่ยนไส้กรอง Forza 350 นะครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ อากาศก็ร้อน ก็เดี๋ยวมาทำรถกันนะครับบำรุงรักษารถนะครับ สำหรับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าของใครน้ำมันมันเต็มมันเยอะก็เอาออกไปทิ้งได้นะครับ บีบตัวนี้ แล้วก็ไปเททิ้งแล้วก็มาใส่ใหม่ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเราจะลองไปขี่รถดูนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน ไส้กรองอากาศมานะครับ ก็ reset ที่เป็น0 กิโลใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปขี่อีกรอบนึง วันนี้ผมใช้ ขาตั้งกล้องนะครับ ไม่ได้ใส่ นะครับ จะมาลองดูอัตราเร่งนะครับ ก็ ความรู้สึกที่ได้นะครับ คือมันจะขึ้นไวครับ เหมือนรถใหม่เลยตอนแรกเลย รอบมันจะมาไวกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ากองไส้กรองเรามัน ยังใหม่อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนก็ ขี่ให้ดูหน่อยนะครับ จะให้ดูอัตราเร่งนะครับ แล้วก็รอบมันจะขึ้นไว กว่าเดิมเยอะเลย จากอีตอนที่เป็น กองเดิมตอนระยะ ประมาณ เนี่ยนะครับ 6,900 จะ 7,000 โลเนี่ย มันจะเร่งไม่ค่อยขึ้นครับรถมันจะตื้อๆนะครับ ถ้าใครที่รถอืดๆก็ ลองเปลี่ยนไส้กรองอากาศได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยอัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน